ไปครับ วาร์ปมา นี่ห้าสิบเมตร เออมันจะรอดจริงเหรอ ปื๊ดไปครับ นี่ไง โอเค นะแล้วพอพอขวาจะมาถึงเว้ย เลือดหมด บ้าบอที่สุด สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น Test Saver กันโอ้โห ในอัปเดต สิบเอ็ดจุดสอง ที่จะมาในเดือนนู้น โดยมีหุ่นใหม่สไตล์อียิปต์มาเลยครับผม Test ซึ่งความหมายของ Test จริงๆเนี่ยมันคือการรวมเอาสองสิ่งที่ขัดแย้งกันรวมกันไว้ อย่าง แสงสว่างกับความมืด ความดีกับความชั่ว ความบริสุทธิ์กับความไม่บริสุทธิ์อ่านั่นแหละครับผมรวมกันจะกลายเป็น Test ตัวนี้เลย มีทั้งดีและชั่วอยู่ในตัวเดียวกัน มันจะดีใช่ไหม ซึ่งความสามารถของเจ้า Test เนี่ยอย่าไปดูตรงนี้เลยนะ ซึ่งข้อมูลในตรงนี้ครับผมมันจะเป็นของ Source Unit นะสำหรับความสามารถของ Test ครับผมมันก็จะปล่อยกระสุนออกไปจากตรงหน้าอกเนี่ยยิงออกไปครับผมเป็นกระสุน teleport เวลามันไปกระทบปลายทางหรือว่ากระทบโดนศัตรูหรือว่ากระทบโดนอะไรครับผมมันก็จะ warp ตัวเราอะไปตรงจุดนั้น แล้วพอเวลาเรา warp ไปหาศัตรูนะครับเราก็จะมีเกราะแข็งใส่เข้ามา และมีเกราะแข็งอย่างเดียวไม่พอเราจะมี force field ซ้อนขึ้นมาจากเกราะแข็งอีกชั้นหนึ่งโอ้โหคือเกราะแข็งแตกปุ๊บก็จะมี force field คอยซับ damage ให้เราอยู่โคตรเจ๋งเลย skill อะแต่ว่ามันจะรอดหรือเปล่าถ้าเกิดลงสนามจริงที่ปืนแต่ละคนมันโคตรโหดทั้งนั้นเลย damage บึ้มบึ้ม อืมมันจะดีใช่ไหม <laughs> และความสามารถมีอยู่สองเม็ดครับผมสามารถยิงไปยิงกลับได้อ่าคือเราสามารถใช้หนีก็ได้ใช้บุกเข้าไปหาศัตรูก็ได้อ้าวและที่เด็ดกว่านั้นคืออาวุธของมันครับผมดูเริ่มจากขนาดเบาก่อนนะครับเป็น Hedjet ซึ่ง Hedjet เนี่ยความหมายของมันก็คือหมวกสูงอ่ะทางอียิปต์ของฟาโรห์หรืออะไรประมาณนั้นแล้วคือเพื่อนๆดูระยะความเสียหายห้าสิบเมตรเนี่ยจะทำอะไรได้วะเฮ้ยเขาเขียนผิดหรือเปล่า แค่ขนาดปืนช็อตระยะหนึ่งร้อยเมตรนี่ยังเล่นยากเลยนะแล้วนี่อาวุธระยะห้าสิบเมตรโอ้โห จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยและอาวุธทั้งสามขนาดครับมันก็จะมีความสามารถเหมือนเจ้า Hedjet นี่แหละมันยิงออกไปปุ๊บวงโคจรเป็นกระสุนวนรอบๆตัวเราอ่าใครที่เข้ามาในรัศมีของเราในระยะห้าสิบเมตรเนี่ยก็จะได้รับ damage ไปด้วยนั่นแหละประมาณนั้นเลยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นพลังงานที่วิ่งตลอดนะมันจะเป็นเหมือนกระสุนครับเวลาโดนศัตรูปุ๊บมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเกิดเรายิงค้างไว้นานๆมันก็จะมีกระสุนรัวๆเป็นแมกนีโตมีพลังสนามแม่เหล็กรอบๆตัวโอ้โหโคตรเฟี้ยว อันนี้ Hedjet เป็นขนาดเบานะครับหรือว่าขนาดเล็กสำหรับขนาดกลางนี่คือ Deshret ครับผมไอ้ Deshret เนี่ยครับผมมันจะแปลว่ามงกุฎสีแดงอ่ะของทางอียิปต์เช่นเดียวกันครับผมนี่ผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะ ประมาณนี้เลยครับ ก็ดูเป็นเครื่องดูดฝุ่นหรือเปล่า <laughs> เป็น blower อะไรอย่างนี้นะสำหรับขนาดหนักคือ Pshent ครับผมอันเนี้ยคือมันแปลว่ามงกุฎคู่ซึ่งจะรวมไอ้ Hedjet กับ Deshret เนี่ยรวมกันเป็นไอ้ตัวนี้เลย ความหมายช่างลึกซึ้ง คือรวมมงกุฎทั้งสองอันเป็นอันนี้อันเดียวครับผมจะดูเท่สุดแล้วล่ะ ความเสียหาย สี่พันแปดร้อย ครับ reload หกวินาทีทั้งสามขนาดเลยครับผมแล้วคือตอนนี้ bug เนี่ยเนี่ยมันมองไม่เห็นไงผมเลยต้องเปิดแบบนี้ให้เพื่อนๆดูและยังมาพร้อมกับโดรน Scarabaeus ด้วยครับผมซึ่งมันก็เป็น scarab นั่นแหละเอ้ยดูขนลุกว่ะ <laughs> คือดูหนัง The Mummy ป่ะที่มันไชเข้าไปใต้ผิวหนังเข้าไปในตัวโอ้โหน่ากลัว ซึ่งเจ้าหุ่นตัวนี้นะผมอ่ะก็จะทำให้เราเวลา phase shift เนี่ยก็จะวิ่งเร็วขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่สามารถใช้กับลาวานาหรือแองเกอร์ได้เลยนะแล้วก็เพิ่มเลือดให้เรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่สิถ้าเกิดเรายิงศัตรูตัวไหนที่ติดเอฟเฟกต์ล็อกดาวน์อยู่ก็จะยิงแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและความสามารถสุดท้ายจะเพิ่มโล่ให้เราเนี่ยอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโคตรหนาตึบเฮ้ยอย่างนี้ใช้กับหุ่นที่มีโล่เดกงเดกอนก็ดีนะเนี่ยสำหรับในครั้งนี้ผมก็จะลองเจ้าตัวนี้ครับผมใช้ปืนลำโพงใช้อาวุธใหม่ครับผมแล้วก็มีมูควานเป็นลูกซองไข่มุกอ่าแล้วก็มีฮัสซาดีเครไบรท์ด้วยครับผมไปครับเพื่อนพาเจ้าเทสเนี่ยไปลงสนามกันดีกว่าเจ้าหุ่นอียิปต์จะเป็นยังไงกันบ้างว้าว
ถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย
อ๋อนี่นี่โคตรเท่นะอาวุธผมว่ามันก็ดูแบบเป็นโบเวอร์เอาไว้เป่า <laughs> เอาไว้เป่าศัตรู โอเคไปครับลุยกันแต่ก็ความเร็วก็ไม่ขี้เหร่นะ ก็คือโคตรเท่อะ อ๋อ โอเคโอเคมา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 อ่ะลองลองยิงดิปุ๊ด อ้าวใจคอจะไม่กระทบอะไรเลยเหรอ พุ่งเลยไปอย่างนั้นเลยเหรอ วู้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 เออแล้วรัศมีมันเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้วะ น่าจะสองร้อยห้าสิบเมตรแล้วเนอะเออน่าจะประมาณนั้น ปุ๊ด หืมไม่เห็นจะไม่เห็นจะโดนศัตรูเลย โอ้โอ้โอ้ ไหนอ่ะ ไม่จะจะยิงยังไงวะเฮ้ย เดี๋ยวนะคือเลือดเราก็จะหมดแล้วเนี่ย นี่นี่แล้วกระสุนก็จะอยู่อย่างนี้เลยเหรอ โอเค ปุ๊ดไปครับ ปึ๊ด เฮ้ยวาร์ปยังวะ เฮ้ย <laughs> ยังไม่เห็นวาร์ปสักปิดเลยอ่ะ เปิด มันรัศมีเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย นี่คือเรายังไม่ได้วาร์ปเลยนะ สักทีเลยนะ ปึ๊ดไปครับ นี่ไงโอเค นะแล้วพอพอขวาจะมาถึงเว้ยเลือดหมด บ้าบอที่สุด เราเปลี่ยนดีกว่าเอาอาวุธไกลๆหน่อยอ่ะ มาเน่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  จัดไปครับเอออย่างเงี้ยยิงสบายใจ <laughs> โหแต่ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ นี่คือขนาดมีปืนใหญ่ด้วยนะ เล็กกลางใหญ่มาครบเซตเลยว่ะ แต่ก็ยังแรงอ่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบเมตรว่ะปึ๊ด เรียบร้อยมา มา แต่งี้คือมันก็หนีไม่ได้ดิวะ ถ้าเกิดมันแบบไอ้อย่างเงี้ย มันไม่สามารถวาร์ปไปไหนได้อ่ะ นี่ไงคือต้องโดนศัตรูอ่ะแต่จริงๆอ่ะเวลามันถึงปลายทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถฮิวเลือดได้นะนี่เฮ้ยเจ็ดร้อยโอ้ยหนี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 ไม่ทันเลย อะไรกันวะเนี่ย มามามาลองใหม่ลองใหม่ โอเค คือยิงไม่ถึงอ่ะระยะมันสั้นมากเลยอ่ะ ปึ๊ดไปครับ ไม่ออกไม่อะไรเลยเหรอวะ เอาจริงดิ เอ๊ะ โอ้ย ทำไมมันไม่เห็นยิงเลย ปึ๊ดไปครับ นั่นไงสองหนึ่ง assist ครับอะไรวะเนี่ยว้ามาไหนวะเนี่ย นี่ไง เอาไปครับผม เพิ่งได้คิวแรกปึ๊ด วาร์ปมา นี่ไงเรามาอยู่ตรงกลางเรามาอยู่ตรงกลางอ้าวสร้างงั้นสร้างงั้นสองหนึ่งเร็วดิเร็วดิ เออหมุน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  รัศมีรอบๆรัศมีรอบๆ โอ้ยโอ้ย warp ไปครับ คือถ้าเกิดเรา warp เราก็จะได้เกราะไง ว้าว โหยิงไม่โดนด้วยนะ อือหือ โอ้ยโอ้ย นั่นไงเสร็จเลยอยู่ข้างหลังแล้วโธ่ มาลำโพงครับ โอ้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  นี่เลือดห้าล้านอ่ะ โอ้โห เฮ้ยมันลงมาได้แล้วเพื่อน มันชิ่งเห็นไหมเนี่ยแหม ว้าวว้าว โอ้ย ไปลองดูดิพุ่งไปครับ วาร์ปมา วาร์ปมา อือหือแตกเลย โอ้ยโดนล็อกครับ แรปเตอร์ครับยิงไป จริงๆเราไม่ต้องเข้าไปใกล้ขนาดนี้ก็ได้ป่ะ <laughs> เน่เน่เน่ เอาดิเอาดิ อ้าวอ้าวหายหมด มา เออ โอ้โอเกินระยะแล้วครับ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยแล้วตอนเนี้ยเราไม่มีตาทิพย์เลยเว้ย นี่ เราอยู่ข้างๆนายไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ โอ้โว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 ้หมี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  เอาจริงนะปึ๊บ ว้าป่ะ อ้าวบลายเฉย ว้าวว้าวว้าวมา ลองดูครับปึ๊ด เอาว้ามาแล้วอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้นี่อยู่นี่อยู่นี่ เร็ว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 นี่ไงเรียบร้อยไปยานแม่ลงไปครับ นี่ยานแม่ก็โหดปึ้ม ยิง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 ลงมาเรียบร้อยแตก ไปยิงครับ แหมแล้วยิงแบบหันหลังด้วยนะ เรียบร้อยครับผม มามามา โอ้โหเราว้ามาโดนสอย <laughs> โอ้ยเร็ว มาจ้ามาจ้าเอ้าหูเพื่อนเราเพื่อนเรา มาเรียบร้อย assist ครับ โอ้โอ้เสร็จเลยไอ้จ๊อก เรายังมีอีกหนึ่งซึ่งเป็นสายประชิดด้วยโจ๊กต้องโดนเออเราเราจะยิงโดนโจ๊กไหมอะ มาเด วาร์ปแล้วครับ แหม แหม มาโจ๊กมา เสร็จครับผมนี่อ่ะนี่อ่ะโอ้ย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 ไอพี่เบิ้มนี่ก็ ตัวใหญ่เกิน โอเคโอเคมา เราไม่มีตาทิพย์แล้วแต่บานนะแต่บานนะ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยมันจ้องมันจ้องว่ะ โอ้โห แตก มาด่านกว้างขนาดนี้ขอปืนหกร้อยก่อนละกันนะไอ้ปืนห้าสิบนี่ไม่ไหวจริงๆว่ะ โอเค ลุยลุยลุยครับ เรานี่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  โอ้ยบาอีกแล้วบาอีกแล้วเฮ้ย แล้วบินเร็วด้วยนะ นะเฟสชีฟจ้ายิงไหมครับ นี่ไง โอเคไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับแหมทำมาทำมันนี้นี่นี่นี่ดูเฮ้ยไม่เข้าเลยเหรอ จัดไปนี่ไงนี่ไงเอาอีกเอาอีกเอาอีก โอ้เรียบร้อยไปจ้า โอเคจ้า ยิงได้ไหมกระทบปึ๊ดเนี่ยแล้วเราก็จะว้าไปตรงจุดปลายจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่ยิงอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลยเนี่ย งานไงแล้วแล้วดันโดนอีกนะอ๋ออยู่ข้างหลังครับ เฮ้ยเฮ้ยงงเอง เล่นเองงงเอง <laughs> งงทำไมมันไม่ว้ามาจุดแบบที่มันควรจะเป็นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย โอ้ย โอ้ยเสร็จกัน มาเราลองไอ้เรามาเราเอามาทั้งสองตัว จะรอดไหมเนี่ยมาครับ แล้วคือปืนมันไอตัวนั้นมันมีไอปืนหกร้อยคอยดักอยู่อ่ะ ไอ้นี่ใครเนี่ยโจ๊กเหรอ โอเคโดนละ อ้าว ไม่เห็นจะวาร์ปเลย สัมผัสได้ว่าโดน โอ้โหแล้วดูดิ สองคนเลยนะ ไปครับ วาร์ปมา นี่ห้าสิบเมตรเฮ้ย เออมันจะรอดจริงเหรอ โอเคโอเคไปไปไป โอ้โห คือปืนนี่ไปเจอ force field ก็เอาไม่อยู่เว้ยปุ๊บเนี่ยโดนนะ ขึ้นตัวแดงนะปุ๊บ ไม่ warp ครับ โอเค เอายังไงอะโอเคติด last stand แล้วครับที่ฝั่งนี้เยอะไป ฝั่งนี้ไม่ไหว <laughs> เราจะต้องเนี่ยไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้แหมแคมป์จังเลยนะ เฮ้ยเราเราออกฝั่งนี้ได้ป่าวะ จะเห็นไหมอะ จะเอฮัลโหลมา เราจะบุกเข้าไป นี่ไงนี่ไง ฮัชชาฮัชชา อ้าวโจ๊กโดดวืดเหรอ เฮ้ยแต่ละคนพิบพับเลยว่ะ ยิงไหมครับ โดนป่ะว้าป่ะว้าป่ะพี่ทำไมไม่ว้าป่ะ อะไรกันเนี่ย เราลุยแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วมา เฮ้ยโดนสักทีเถอะ วาร์ปไงอ่ะ อือหือ ทำไมมันไม่วาร์ปสักทีวะ รอจนลากงอกแล้วยังไม่วาร์ปเลย กระสุนมันต้องปรับใหม่ นะครับผม ที่จริงมันกระทบกับอะไรก็ได้เนาะ กระทบกับฉากผนังหรือวิ่งสุดทางของมัน ก็สามารถวาร์ปได้เออ ไม่ใช่ว่าต้องรอแบบนี้อย่างเดียวนะ โอเค ไปครับเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเว้ยเพื่อนเยอะเว้ยมันจะเล่นเราแน่ๆ โอ้โห อืมอืมอืม นั่นไง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้หุ่นอะไรวะอาวุธอะอาวุธอะ เออ จะใช้ได้จริงเหรอ ห้าสิบเมตรจะใช้ได้จริงเหรอ เจอแปดร้อยเมตรสองมานี่ก็จ่อยแล้วนะไอ้ปืนห้าสิบเมตรเนี่ยมันต่างเกิน ดูดิ แค่เดินมาเฉยๆยังโดนล็อกอ่ะ แล้วโดนยันแม่ด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่รอด กลับมาลงจอดแล้วครับผม คืออะไรวะ อะไรวะนี่คือ skill ของเจ้าเทสตัวนี้ยิงไปปกติคือเขาบอกว่าพอถึงปลายทางแล้วมันก็จะแตก แล้วปลายทางระยะเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยนะผมเดาๆว่าอาจประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรได้ แล้วคืออาวุธมันยิ่งยิ่งหนักเลย ห้าสิบเมตรไอ้ปืนไฟฟ้าช็อตหนึ่งร้อยเมตรยังเล่นโคตรยากและไอ้นี่ห้าสิบเมตรเท่านั้น มันยิงใครไม่ได้เจอแปดร้อยดักไม่ต้องแปดร้อยเจอสามร้อยห้าสิบดักก็เข้าไปไม่ถึงแล้ว คือถ้าเกิดเราไม่สามารถ warp ไปได้อาวุธตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆเฮ้ยเฮ้ย แล้ว skill warp ของมันเอาจริงมันจะต้อง warp ไปได้เมื่อ สุดระยะของ skill หรือว่าไปกระทบกับสิ่งกีดขวางหรือไปกระทบกับศัตรู แล้วคือศัตรูแค่แบบไอ้เจ้าไลโอนูโอบินอยู่ยิงไม่โดนจ้า แล้วก็ไม่ warp จ้าแล้วปืนห้าสิบเราก็จะเป็นเป้านิ่งๆให้เขายิงจนตุย โอ้โห ใจร้ายกับเทสมากๆอ่ะก็ต้องรอดู test ต่อไปครับผมว่าเจ้า test เนี่ยมันจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง bug ตรงส่วนไหนบ้างหรือเปล่าครับซึ่งใน test แรกอะผมก็เข้าใจแล้วว่า ว่า bug มันเยอะ ใน test แรกก็ต้องทำใจกันหน่อยครับผมแต่คือดูภาพรวมคร่าวๆดู skill คร่าวๆว่าเจ้า test เนี่ยมันทำงานยังไงเล่นยังไงแล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบเจ้าเทสหรือเปล่าและอาวุธตัวนี้จะเหมาะกับสกอร์เปียนหรือเฉินโลเนอะเออว้าไปใกล้ๆเลยแล้วก็ยิงมันเป็นแมกนีโตปล่อยพลังรอบๆตัวเอง นั่นแหละครับผมมาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและเทสขอตัวก่อนไปทำแผลเยอะเลย <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย บอล